ทางที่ไม่เหมาะสมในเรื่องของทางเพศนะคะ เนื้อหาต่างๆผิดกฎหมายและเป็นอันตราย และที่สำคัญนะคะก็คือการพนันออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก้าวเข้ามาใน ถึงบ้านเราถึงห้องนอนนะคะ ลูกเราไม่ออกไปไหนก็จริงนะคะ แต่เขานั่งเล่นออนไลน์อยู่ ไม่รู้ว่าเขากำลังเล่นเกมออนไลน์ ส่วนตัวมากเกินไปค่ะ เด็กบางคนไม่รู้นะคะ แต่บางที Gen Z เนี่ยบางทีเราอ่านเจอนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเท่าไหร่ แต่บางครั้งถ้าเด็กเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปก็จะเป็นอันตรายนะคะ แล้วก็เกิดผลกระทบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในทางบวกของสื่อเนี่ยก็มีนะคะมีผู้สูงอายุ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม นะคะ ซึ่งก็เป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์นะคะ
แต่ก็ไปค่ะก็เด็กก็จะไปร่วมกับทาง ส่วนของทีมสรสทุกทีมนะคะที่มีในส่วนของเคสเด็กนะคะบางทีเนี่ยถามว่า หน่วยของอื่นๆเขาก็ไปได้ไหม
เพิ่มเติมอยู่ว่าจะลงในรูปแบบใดนะคะพอพอดีว่าเขาอยู่เขาอยู่กับคุณพ่อซึ่งเป็นลูกเป็นฝรั่งด้วยมันค่อนข้างยากและกำลังหารือกันอยู่ค่ะว่าจะเอายังไงนะคะก็ก็จะลงคู่กับหน่วยงานที่ต้องต้องทำเรื่องนั้นๆด้วย
ในเรื่องของประเด็นการนิเทศติดตามในปีนี้นะคะอยู่ที่ โดยที่วัตถุวัตถุประสงค์ของการนิเทศของเรานะเพื่อที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านการ พัฒนาสังคมในระดับพื้นที่ให้มีความสอดคล้องและเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์
ไม่ได้รับเงินเดือนจากภาครัฐนะครับอันนี้คือหลักเกณฑ์คุณสมบัติ นะครับแล้วก็เป็นอาสาสมัครที่ได้รับค่าตอบแทนนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ โดยการปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยนะครับผู้บริบาลจะต้องมีข้อมูลผู้สูงอายุในพื้นที่นะครับสามร้อยคนห้าร้อยคน หนึ่งพัน คนนะครับแล้วแต่สเกลผู้สูงอายุในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องมาจัดตารางเวลานะครับเราจะมีแบบฟอร์มทำงานนะครับในการลงไปทำงานในพื้นที่นะฮะทำงานทุกวันครับทำงานทุกวันมากกว่าอสมนะครับ
แม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่นะคะอู้ไทยกับกับเมืองด้วยกันเด็กนะคะก็ก็จะเกิด
นะครับ จะทำให้ในเรื่องของการลงพื้นที่
ที่จริงเราก็คุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะปัญหาอุปสรรคอะไรพวกนี้นะคะแต่ก็มีการปรับแล้วก็มีการ เปลี่ยนวิธี
เรื่องของการรวมทีม
พิจารณาเคสไปแล้วหนึ่งวันเท่ากับว่าเคสต้องรออีกหนึ่ง
นี้นะคะ ก็ผู้บริบาลก็จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนใน ทุกจังหวัดนะคะก็คงต้องมีทางพี่ๆอบจนะคะได้เป็นพี่เลี้ยงนะคะสสวเองในฐานะผู้สร้างค่ะสร้างน้องๆอบรมน้องๆมาใช้เวลาในการอบรมเนี่ยเดือนกว่าๆแล้วก็ให้น้องไปฝึกปฏิบัติอย่างศูนย์ผู้สูงอายุของเราฝึกปฏิบัติที่รพสตนะคะ ก็เกือบสองเดือนหลังจากนี้เราก็จะส่งต่อให้ทางพี่ๆพมจ
ชายแดนต่างๆโลจิสติก
ทั้งแปดจังหวัด
แล้วก็มีตรงนี้นะครับ พัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและพัฒนาผู้สูงอายุ เพราะเราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไง ภาคเหนือนะเราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ดังนั้นเป็นเรื่องของความยากจนนะ แล้วก็เรื่องของ active aging พัฒนาผู้สูงอายุให้เป็นผู้สูงอายุที่
แล้วมีสัดส่วนสูงวัยมากส่วนอันนี้ข้ามไปก่อนก็ได้อ่ะจังหวัดอะไรครับ ลำปาง
คนยากจนลำบากไม่มีคนใส่ใจดูแลนะคะอันนี้อีน้องบอกว่าเฮ็ดแบบมีขอนเฮ็ดแบบมีขอนหู้อยู่น้องเจ้าคุณภาพชีวิตแย่คุณภาพชีวิตต่ำ
ก็หลักๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระทบทางด้านจิตใจความเครียดนะครับผู้สูงอายุนะครับเวลาเจอปัญหาเรื่องเรื่องมิจฉาชีพนะครับก็จะมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่แล้วก็เครียดนะครับ
สอนอย่างเดิมเราเราให้เขาครับมาเจอกันในบ้านเราทำบ้านเนี่ยนะ อ่า ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลนะครับให้มีทันทัน ทันสมัยนะครับ รับรู้นะครับ สร้างการรับรู้ให้กับทุกหน่วยงานในสรสนะครับ
เรียนนะคะ แล้วก็จัดทำหลักสูตรแกนกลางถามว่า เราจะใช้ตัวชี้วัดที่มันเป็นตัวเดียวกัน
ของปี หกเจ็ด นะครับสถิติที่สสวให้ก็คือว่าแต่กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อาจจะสวนกันนิดนึงนะครับของของสสวเนี่ยน่าจะมาเป็นเรื่องของ วัยผู้ใหญ่
ก็ได้รวบรวมนะครับหลังจากที่สภาพปัญหาที่เราได้ถอดบทเรียนไปเมื่อวานนะครับแล้วก็มากรุ๊ปเป็นโครงการในวันนี้นะครับหลักๆแล้วก็คือจะเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายชุมชนเพื่อขับเคลื่อนสรส นะครับผมโดยปัญหาที่เราพบเนี่ยเรามองว่าผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่นะครับผม ขาดความรู้ขาดขาดทักษะในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมในระดับชุมชน
นะคะสองวันที่เปี่ยมด้วยคุณภาพนะคะได้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์เนาะในการที่เราจะไปเคลื่อนงานต่อเมื่อกี้นั่งคุยกันว่าเออหรือสิ่งที่น้องเติร์กพูดเมื่อกี้ว่าเออก็เดี๋ยวในช่วงที่สสวเองจะมีนิเทศในแต่ละจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตดูนะคะว่าเออถ้ายังไงเป็นประเด็นที่เราจะไปถอนเรื่องเคสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็จะขอหารือไปยังท่านพมจในแต่ละจังหวัดด้วยแล้วก็เดี๋ยว ยังไงก็คิดว่าจะ ตามข้อเสนออะไรที่เราสามารถทำเองได้นะคะก็สองวันนี้เป็นประโยชน์จริงๆค่ะสสวได้สื่อสารในเรื่องของ เชิงข้อเสนอเชิงนโยบายไปนะสถานการณ์ผู้สูงอายุซึ่งเป็นสถานการณ์ภาคของเราร่วมกันนะคะแล้วก็ประเด็นในการนิเทศก่อนที่ทางผู้ตรวจราชการกระทรวงท่านจะได้ลงมาตรวจราชการนะคะก็แล้วก็ได้ข้อคิดเห็นดีๆจากพวกเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพวกเราทุกคนมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ขอเชิญสสวจะเลี้ยงอาหารกลางวันทุกคนนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะสวัสดีค่ะปิดประชุม